เปิดลุคใหม่นัท มีเรียหลังประกาศยุติความสัมพันธ์อั้มอธิชาติทำเอาหลายคนใจหายอย่างมากเมื่อนัท มีเรียได้ออกมาเปิดใจแล้วว่าได้เลิกลากับอั้มอธิชาติแล้วเป็นการพูดคุยกันทั้งคู่ เลิกลากลับมาเป็นเพื่อนกันจบลงด้วยดี ซึ่งนัทบอกว่าไม่ได้หย่าเพราะทั้งคู่ไม่ได้จดทะเบียนกันและไม่ขอลงรายละเอียด ตอนนี้มีความสุขมากๆ สุขทั้งกายทั้งใจ โชคดีมีคนรอบข้างที่ดี เป็นคนมองบวก มีสิ่งดีๆอยู่รอบตัว เดินได้อย่างมีความสุขแบบจริงๆ ใช้ชีวิตปกติ ล่าสุดใน TikTok นัท มีเรียได้ออกมาโพสต์คลิปนัทโชว์ลุคใหม่ผมสั้นสดใสขณะขับรถกับน้องหมาคู่ใจ โดยในคลิปเสียงประกอบสุดกินใจว่า การรักตัวเองคือการถนอมหัวใจตัวเองที่ดีที่สุด พร้อมทิ้งท้ายด้วยข้อความซึ้งๆ โลกใบนี้ไม่ได้ใจดีกับเราทุกครั้ง อย่าลืมดูแลและรักตัวเองให้มากๆนะคะ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้นัทมากมาย พี่นัทโสดสวยสดใสที่สุดเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับชีวิตตัวเองทุกวัน เป็นกำลังใจให้ค่ะ รักตัวเองมากๆค่ะ จริงค่ะ เราเป็นคนหนึ่งที่ผ่านจุดนั้นมาแล้ว รักตัวเองมากๆค่ะ เก่งมากๆนะคะ น้องปัญหานี้ไม่ได้มีแค่เราคนเดียว มีอีกหลายคนที่เป็นเหมือนเราโดยเฉพาะพี่ก็เคยโดนแบบนี้ค่ะ ลุคใหม่ผมสั้นสวยน่ารักเลยค่ะ ขอบคุณขอบข่าวค่ะ